สวัสดีค่ะ เจียมค่ะ อ่ามื้อนี้นะคะจะพาพี่ๆมาเบิงที่ดินคลองหกนะคะ ที่ดินสวยคลองหกอ่าอยู่ฝั่งตะวันตกนะคะซอยโล่งปุ๋ยนะคะซอยห้าสิบห้าเออห้าสิบสามนะคะ ขอโทษหลายๆค่ะห้าสิบสามค่ะ เข้ามาจากถนนเลียบคลองหกนะคะ ประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะคะ นี่แหละค่ะ เข้ามาในซอยนี่เลยนะคะ นี่นะคะ เข้ามาเลยนี่แปลงที่ดินทั้งสีอยู่ตรงนี้นะคะธงแดง ธงแดงจึงครึ่งนี่แหละค่ะ อ่าถมแล้วนะคะถมแล้วเหลือสองร้อยตารางวานะคะ กว้างประมาณสิบสี่นะคะลึกเข้าไปยี่สิบแปดจุดห้านะคะ ลึกเข้าไปยี่สิบแปดจุดห้านะคะพี่พี่ อ่าล็อกที่ว่างนะคะ มีสองล็อกนะคะ คือล็อกนี่กับล็อกนี่นะคะ บรรยากาศ ที่ดินแปลงนี้เฮ็ดอีหยังได้แน่ นะคะเฮ็ดโกดังก็ได้นะคะเฮ็ดร้านกระจกอลูมิเนียมก็ได้นะคะอ่าเฮ็ดร้านเฟอร์นิเจอร์เฮ็ดเป็นที่พักที่อยู่อาศัยก็ได้นะคะ แล้วก็เฮ็ดเป็นไอ ให้เป็นแคมป์คนงานก็ได้นะคะ อาจจะห่างไกลผู้คนสักนิดหนึ่งแต่บ่ได้ไกลความเจริญนะคะตลาดโรงพยาบาลอีหยังมีนะคะ ออกไปทางนี้ แต่ว่า เข้าด้านหลังแอนหานะคะ แอนข้องหานะคะ เขามาประมาณสามร้อยเมตรมีเพื่อนบ้านนะคะ ผีเพิ่นอยู่จริงนะคะ ตรงออมกำแพงตรงนั้นนะคะเสาไฟมีมาให้แล้วนะคะ อ่าสามร้อยเมตรนะคะ ถึงหน้าแปลงที่ดินเราเลยนะคะ ที่ดินคลองหกราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทต่อหนึ่งร้อยตารางวานะคะ ฝากเบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์หกสี่หกเก้าห้าห้าแปดหนึ่งศูนย์นะคะ อีกเบอร์หนึ่งนะคะ เป็นเบอร์ฟ้านะคะ ศูนย์แปดสอง สองห้าเจ็ด สามเก้าห้าเจ็ดนะคะ ขอฝากนะคะ ขอฝากคันพี่ๆท่านใดที่ยังหาที่ดิน อ่า อยากได้ทำเลที่แบบห่างไกลผู้คนจักน้อย เพื่อที่สิเฮ็ด อ่าธุรกิจของท่านนะคะ ว่ามีเสียงดังมีอย่างจังสีนะคะ แปลงนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ ทั้งสองแปลงเลยนะคะ ถ้าสองร้อยตารางวานะคะ มาคุยกันได้นะคะ ฟรีค่าโอนค่าภาษีนะคะ ติดต่อเราได้เลยนะคะบอกภาษาอีสานนี่แหละเนาะค่ะเนาะ <laughs> ขอฝากนะคะ พี่ๆจ๋า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ